เย้ทุกคนตอนนี้อยู่ใน แกะลูกวงกลม หมุนเกมที่สอง ขนมน้ำตาลเสร็จแล้วนะครับ ยูนิคมาแล้ว ดูสิแม่เขาเตรียมปืนมายิงยูนิคด้วยนะครับ
<laughs> แต่ยูนิคทำไม
แต่ยูนิคชนะ
ก็เลยไม่โดนยิง
ใช่
เก่งอ่ะยูนิคเก่งจังเลยไหนดูสิลูก
เนี่ย เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู
<laughs> เก่งมาก
เดี๋ยวนี้จะลองกินขนมน้ำตาลที่คุณแม่ทำนะครับเนี่ยกินเป็นพวกเศษๆที่ตัดออกมา
โอ้โหฟันหลุดแล้วมั้ง เป็นไง
ก็อร่อย
ขมปะ ขมไหม?